เดือน 8 ปี 2568 นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะกลับเข้ามาดูคริปโตกันอีกครั้งนะคะสำหรับคริปโตตัวที่เราจะมาเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะก็คือเป็น Ethereum เนาะซึ่งตัวเนี้ยเรามั่นใจว่าน่าจะอยู่ในความสนใจของใครหลายๆคนเหมือนกันเนาะเมื่อวานเราจะเห็นว่า Ethereum อะค่ะทำแท่งเปรตขึ้นไปเลยก็คือเป็นแท่งเขียวใหญ่ขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็มีหลังบ้านทักเข้ามาถามว่าเขาจะไปถึงไหน แล้วก็มีนักเรียนหรือคนที่เรียน private กับเราค่ะก็ส่งข้อความมาบอกว่าเขาอะเริ่มจับ time frame ย่อยใน time frame 4 ชั่วโมงเนี้ยค่ะแล้วก็ทำได้กำไรอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะที่คุณสามารถจับจุดและเข้าใจในสิ่งที่เราสอนไปได้นะคะทีนี้เรากลับมาดูของ Ethereum กันก่อนเราจะขอตอบคำถามของคนที่ถามว่ามันจะไปถึงที่ไหนซึ่งบางคนก็เจาะจงเหรียญมาซึ่งบางคนก็ไม่ได้เจาะจงเหรียญมาบอกกว้างๆเราก็จะตอบแบบหลักการก่อนละกันเนาะ คือหลักการเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณอยากรู้ว่าเป้าที่คุณเล่นตอนนี้มันจะถึงที่ไหน ก็เหมือนเดิมอะค่ะกลับไปที่ว่าคุณเล่น time frame อะไร ถ้าสมมติว่าคุณเล่น time frame ใหญ่คุณเล่นใน time frame week เนาะเล่น time frame อย่างเราเล่น time frame week time frame day day นี่คือต่ำสุดของเราแต่เวลาหาจุดเข้าเราอาจจะย่อยลงไปใน time frame ของ4ชั่วโมงเมื่อใน time frame day มันมีสัญญาณที่จะเข้าจะออกแล้วอะเราก็จะหาจุดคมที่สุดใน time frame 4ชั่วโมงในการออกนะคะซึ่งตรงนี้มันเป็นการที่เราฝึกจากการเล่นเทรดทองแล้วก็เล่น forex นะคะตรงนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูใน time frame ของ week กันก่อนถ้าอย่างสมมติว่าถามภาพรวมของเราถามว่าตอนนี้สูงสุดในส่วนตัวเรามองว่าจะไปไหนส่วนตัวของเราถ้าเราใช้หลักการในการนับ Elliott นะคะนับ Elliott Wave เนาะซึ่งเราก็มองว่าถ้า time frame week อะค่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงที่ 300,000 กว่าๆตรงนี้แต่ถามว่าคำถามของเราถามต่อว่าการที่จะถึง 300,000 กว่าเนี่ยมันอยู่ใน time frame week time frame week มันเป็น time frame ย่อยของ time frame มันนั่นแสดงว่ามันไม่ได้หมายถึงว่ามันภายในสัปดาห์นี้หรือวันนี้2วันนี้3วันนี้มันจะถึงไม่ใช่ มันอาจจะภายใน1เดือน2เดือน3เดือนที่จะไปถึงก็ได้ คำถามต่อไปก็คือคุณจะรอได้ขนาดนั้นไหม ถ้าหากว่าคำตอบคือคุณรอได้เงินคุณเย็นก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยไปเลยค่ะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรหน้าที่ของคุณก็คือรอแค่นั้นเองค่ะ แต่ทีนี้ในการรอนะคะต่อให้เงินคุณจะเย็นแค่ไหนก็ตามเราเชื่อว่าในการที่ว่าคุณเอาเงินมาลงตรงนี้แน่นอนคุณต้องทำกำไรอยากได้กำไรกับมันอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่มีความรู้ในเรื่องของพื้นฐานพวกนี้ค่ะ ซึ่งในการสอนของเราแต่ละครั้งอ่ะเรา เชื่อเลยว่า สิ่งที่ค่อนข้างจะแบบยากหรือว่าคนจะไม่อยากจะเรียนมากที่สุดก็คือในเรื่องของ Elliott ในการนับ wave เพราะมันจะมีความซับซ้อนในเรื่องของคลื่นย่อยที่อยู่ในนั้นแต่อยากจะบอกว่าความรู้ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นตัวที่ทำให้คุณนำหน้าคนที่ ไม่มีความรู้ตรงเนี้ยไปก้าวหนึ่งคุณมีความรู้ในเรื่องของแนวรับแนวต้านนะคะ แต่คุณไม่มีความรู้ในเรื่องของ การนับคลื่นหรือว่าเรื่องของ Elliott นะคะ ถ้าหากว่าในเรื่องของแนวรับแนวต้านอย่างตอนเนี้ยถ้าเขาวิ่งขึ้นมาถึงตรงจุดที่เป็นแนวต้านเดิมของเขาแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณจะไม่รู้ต่อไปก็คือว่าเฮ้ยมันจะไปถึงที่ไหน เพราะว่าเรารู้แต่เรื่องของแนวรับแนวต้าน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะนับ Elliott ได้อะค่ะ คุณจะประมาณการหรือคาดการณ์ได้ว่าไอ้ตัวคลื่นเนี้ยคลื่นที่จะไปต่อไปเนี่ยมันจะไปถึงที่ไหนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าคุณเล่นแบบไหน ถ้าหากว่าคุณเล่นแบบสั้นน่ะ คุณเล่นแบบ 4 ชั่วโมง เล่นแบบวันเนี่ย เล่นแบบวันอยากจะให้มีผลลัพธ์ภายในแค่1สัปดาห์หรือภายในเดือนเนี่ย คุณต้องเห็นผลลัพธ์แล้วอะแต่ว่าคุณ มาเอาเป้าของคนที่เขาบอกใน time frame week อะค่ะ คุณก็จะไม่ถึงเป้าตรงนั้น แล้วคำตอบที่คุณบอกกับตัวเอง คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นจริงเลย ไม่เห็นใช่เลย เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่คุณต้องการไง ตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะบอกเนาะ มันคือหัวใจของมันเลยนะ ทีนี้อ่ะเรามายกตัวอย่างของ time frame 4 ชั่วโมง ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันเป็นของคนที่เรียน private กับเราเนาะ เราอธิบายเขาเข้าใจละ ซึ่งตรงเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะในการสอนเทคนิคอ่ะเรามองว่ามันยังเรียนรู้ได้ง่ายกว่ากับการปรับทัศนคติ หรือว่าการควบคุมอารมณ์หรือว่าจิตใจของตัวเองในการควบคุมในเรื่องของความโลภกับความกลัวของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ เรายกตัวอย่างของ Ethereum ใน 4 ชั่วโมงแล้วกันเนาะ อย่างเราบอกกับคนที่เรียนกับเรา พอมันเกิดการ กลับตัวลงมาปุ๊บเนี่ย เราจะมองให้เขา ซึ่งทุกคนที่เรียนเนี่ย เขาจะได้เรียนในเรื่องของการนับคลื่นหรือว่าเรื่องของ Elliott นะคะ เราก็จะบอกเลยว่าคุณมองคลื่นที่คุณเห็นเนี่ยมันคือคลื่นอะไร จากนั้นนะคะให้คุณกาง Fibo หาจุดสำคัญของมัน หรือว่า golden ratio อะค่ะที่เขาจะลงมาถึง เอาง่ายๆเลยอย่างเราเนี่ยเราก็เล่นควบคู่ไปด้วยเนาะกับ ตอนที่เราสอน เรามองว่าตรงนี้เป็น 3 แล้วมันจะต้องย่อลงมา 4 ในเป็นคลื่นเล็กเนาะเราก็วัดหาใน time frame day ทันทีเลยว่าใน time frame 1เนี่ยที่เล็กที่สุดของเราเนี่ยเรามองว่าเป็น 3 แล้วมันย่อลงมา 4 มันอยู่ตรงไหน 4 ก็คือมันอยู่ที่ไหน38.2 กับเท่าไหร่ 50 นะคะเราก็จะย่อยเข้าไปใน time frame 4 ชั่วโมง ใน 4 ชั่วโมงอะตรงที่ Fibo เขาถึงอะค่ะมันมีสัญญาณสำคัญอะไรไหมมีแนวรับแนวต้านอะไรที่มันทับซ้อนกันได้ไหม ซึ่งเราจะมองเห็นว่าใน50เนี่ยค่ะมันจะอยู่ที่เป็นแนวรับเดิมของเขาพอดี ซึ่งตรงเนี้ยเราก็วางออเดอร์ในการซื้อเข้าไปอีกหนึ่งไม้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราดูเข้าไปนะคะ ก็คือในเรื่อง market structure หรือว่าโครงสร้างของมัน เราจะเห็นว่าใน time frame 4 ชั่วโมงอะค่ะ มันจะมี fair value gap เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเขาหยุดตรงนี้ มันมีจุดสำคัญคือเป็น 50 แล้วก็มีแนวต้านแนวรับอยู่ตรงนี้ พอมีแนวรับอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีfair value gap อยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเขาจะกลับจริง ๆ จากประสบการณ์หรือว่าจากที่เราเคยเก็บสถิติมานะคะ จะพบว่าเวลาเขาลงมาเขาจะลงมาไม่สุด แล้วเขาจะถอดไส้ขึ้นไป ซึ่งแน่นอนว่าออเดอร์ที่ 1 เราวางไว้ตรงนี้ตรง 50 ออเดอร์ที่ 2 ก็คือตรงนี้ตรง fair value gap ตรงกลางนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราเก็บได้มันก็ได้จริงๆค่ะ ไม้ที่ 3 ของเราเราวางไว้ตรงนี้ แต่มันมาไม่ถึงเห็นไหมคะพอมันมาไม่ถึงปุ๊บทำอะไรเราก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปพอเขาขึ้นไปปุ๊บสิ่งที่เราทำต่อไปนะคะ เราก็คือใน time frame 4 ชั่วโมงอะค่ะ เราก็ให้หาเลยว่า เราก็ให้คนที่เรียนหาเลยว่า คุณเห็นอะไรบ้างใน 4 ชั่วโมงที่ว่าถ้าเขากลับลงมาในจุดที่เขาจะมาเก็บต่ออย่างเงี้ยค่ะเขาก็มองเห็น fair value gap มองเห็น order block พอเขามาตรงนี้ปุ๊บนะคะไม้ที่ 3 นั่นนะเขาอาจจะแบ่งเป็นอีก 2 ไม้ไม้ที่ 3 หมายถึงไม้ตรงนี้ที่เก็บไม่ได้ค่ะเขาก็แบ่งเป็น 2 ไม้ เก็บตรงไหน เก็บตรง fair value gap เก็บที่ไหนอีก เก็บตรง order block ได้อีก2 order 2 order นี้คือเป็น order ที่ 3 ตรงนี้นะคะ ที่แยกย่อยออกมาเนาะ จากนั้นเขาก็ปล่อยขึ้นไป แต่เผอิญว่ามันโชคดีตรงที่ว่าเขาวิ่งเป็นแท่งเปรตขึ้นไปเลย แต่ก่อนที่เขาจะวิ่งขึ้นไปค่ะ พอเขาซื้อได้ปุ๊บสิ่งหนึ่งที่เราให้เขาทำเลยก็คือ มองหาว่าจุดหยุดเขาอยู่ตรงไหน จุดหยุดของเขาก็คือเขาจะมี order block อยู่ตรงไหนบ้างที่เขาจะไปถึง ก็คือจุดแรกคือตรงนี้เป็นแนวต้านเดิมของเขา แนวต้านที่ 2 แล้วก็แนวต้านที่ 3 ถ้าหากว่าคุณพอใจ กำไรที่ 1 ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณพอใจแล้วแล้วคุณมีความกลัวครอบงำคุณจะขายทั้ง 3 ไม้ตรงนี้เลยก็ได้ แต่ส่วนตัวของเราอะเราไม่ได้ขายทีเดียวหมดเลย เราจะมีการแบ่งไม้ขายค่ะ แบ่งไม้อย่างสมมุติว่าบางคนขายตรงนี้เนาะแล้วก็ขายตรงนี้ แล้วก็มาขายตรงนี้อีกก็ได้ ก็คือที่เป็นแนวต้านเดิมของเขา อย่างเนี้ยอย่างคนที่ทำแบบเนี้ยค่ะ ตอนเนี้ยก็เอาง่ายๆเลยก็คือเก็บได้ทั้ง 3 ไม้หมดเลย ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ ตรงที่เขาซื้อต่ำตรงเนี้ย เอ้ยซื้อสูงตรงเนี้ยค่ะ เขาก็มาขายตรงจุดนี้ เขาก็ได้กำไร มาดูกันว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่ ถ้าอย่างสมมุติว่าเราเอาไม้ที่ซื้อได้ต่ำสุดตรงเนี้ยมาขายแค่ที่แนวต้านแรกตรงนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าคนที่กลัวจริงๆ ก็ได้เท่าไหร่ได้ 10%แล้ว แล้วทีนี้แนวต้านที่ 2 ได้เท่าไหร่ ได้ 13%ถ้าหากว่าเราขยับจากจุดนี้ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ มันก็อยู่ประมาณ 12%แล้วตรงแนวต้านสุดท้ายนะคะ อันนี้คือจุดที่สมมติว่าเขาซื้อได้เอาตรงข้างบนนี่เลยละกันเนาะ ก็ได้อีก 10%ค่าเฉลี่ยแสดงว่าในโครงสร้างเนี่ยค่ะ โครงสร้างในการย่อตัวสั้นๆของเขาแล้วกลับขึ้นไปเนี่ยค่ะ ค่าเฉลี่ยของเขาก็ได้ประมาณ 10%ถามว่าถ้าคุณพอใจไหม ถ้าคุณพอใจคุณก็โอเค สมมุติว่าคุณซื้ออยู่ที่หลักหมื่น คุณซื้อ 10,000 บาท คุณก็ได้ 1,000 บาทแล้ว ถ้าคุณซื้อ 100,000 คุณก็ได้ 10,000 บาทแล้ว ถ้าหากว่าเราพอใจกับกำไรที่ได้นะคะ ยังไงเราก็ได้กำไรค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าพอร์ตคุณก็โตจากเงินทุนที่คุณได้มา แต่ถ้าคุณทำตามแผนได้แบบนี้นะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณได้กำไรแล้ว พอร์ตคุณโตแล้ว ต่อให้มันไปอีกอะค่ะ คุณก็ไม่ต้องเสียดาย แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกว่าถ้าหากว่าเขาขึ้นมาเยอะแบบนี้แล้ว แล้วเกิดมีสัญญาณ bearish อะไรเกิดขึ้นนะคะ ไม่ได้แนะนำให้ที่ว่าจะต้องซื้อต่อไปนะคะ เพราะบางทีอะค่ะ เขาอาจจะไปได้ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าตัวไหนก็ตามที่คุณขายไปแล้วอะค่ะ ก็ลองไปดูตัวอื่น เพราะว่าทุกตัวมันไม่ได้ขึ้นเหมือนกันหมด วางแผนไว้ว่าในแต่ละรอบอะค่ะ หรือว่าในแต่ละเดือน หรือในแต่ละครั้ง ในแต่ละการเทรดของคุณอะคุณวางแผนสมมุติเนาะ คุณเอาวางแผนไว้ว่าประมาณสัก 10% ของต้นทุนหรือว่าเงินทุนของคุณอะ มันหมายความว่าครั้งต่อไปถ้าคุณจะโตขึ้นนะคุณจะได้กำไร 10% คุณไม่ได้10% จากหมื่นจากแสน แต่คุณจะได้ 10% จากเงินทุนเดิมของคุณบวกกำไรรอบแรกที่คุณได้อะค่ะ แล้วก็คุณก็มาทำแบบนี้อีกวิธีนี้อีก มันก็จะทำให้พอร์ตของคุณอะค่อยๆโต แล้วก็ อยู่ได้ในตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกคุณว่าทุกๆการเติบโตของคุณนะคะ มันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ ซึ่งราคานั้นน่ะมันอาจจะเป็นวินัยที่คุณจะต้องฝึก กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ หมายถึงเวลาที่คุณจะต้องใช้ในการเรียนรู้ หรือหมายถึงเงินที่คุณจะต้องเอาไปเรียนรู้วิชาความรู้ เพื่อที่จะให้คุณได้วิธีลัด ซึ่งตรงนี้ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าตัวของคุณนะคะพร้อมที่จะจ่ายแบบไหน สะดวกที่จะจ่ายแบบไหนมากที่สุดนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่จะได้มาฟรีๆนะคะ ทุกอย่างมันจะมีมูลค่าที่ต้องจ่ายเสมอ แม้กระทั่งเราเรียนรู้เรื่องเทคนิคอะไรมาแบบคิดว่าช่ำชองหรือว่ารู้แล้วนะคะ แต่คุณก็ยังต้องจ่ายอยู่ จ่ายเพราะอะไร เพราะว่ากับการที่เราไม่ทำตามแผนหรือวินัยของเราเอง หรือว่าเราต้องจ่ายในค่าของความโลภกับหรือความกลัวของเรานั่นเองนะคะ แต่ทุกครั้งที่เราจ่ายอะค่ะ ถ้าเราเรียนรู้กับมันอะเราจะได้ประโยชน์กับมันเสมอนะคะ